เปิดชีวิต แพท พาวเวอร์แพท ทิ้งอดีตในห้องขัง เริ่มต้นใหม่อีกครั้ง หลังจากนายวรยศบุญทองนุ่ม หรือ แพท พาวเวอร์แพท ได้รับการปล่อยตัวจากเรือนจำ ในโครงการโคกหนองนา แห่งน้ำใจและความหวัง ที่เรือนจำบางขวาง เมื่อวันที่ สี่ มกราคม หลังรับโทษในข้อหามียาเสพติดไว้ในครอบครอง เพื่อจำหน่ายและเสพเป็นเวลา ห้าสิบ ปี แต่ได้รับการลดโทษเหลือการจองจำเพียง สิบหก ปี หก เดือน จนเป็นข่าวไปก่อนหน้านี้นั้น หลายคนอาจสงสัยว่าหนุ่มแพทคือใคร และโด่งดังมากแค่ไหนในอดีต แพทมีชื่อจริงว่า วรยศบุญทองนุ่ม เป็นที่รู้จักในวงการบันเทิงในฐานะ แพท พาวเวอร์แพท โด่งดังในฐานะนักร้องนำวง พาวเวอร์แพท สังกัด จี เอ็ม เอ็ม Grammy และยังมีผลงานการแสดงในละครหลายเรื่อง ที่โด่งดังในช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด และล่าสุด แพท พาวเวอร์แพท จัดงานครบรอบ สอง ปี ที่ได้รับอิสรภาพ ตอบแทนความรักและโอกาสที่แฟนคลับและสังคมมอบให้ เราจัดขึ้นมาเพื่อขอบคุณแฟนเพลงและทุกคนที่ให้โอกาส ที่รักและเชื่อใจเรา สนับสนุนเราทุกๆอย่างและคอยให้กำลังใจเราตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ส่วนที่เลือกจัดที่นี่เพราะเป็นที่ที่เราออกมาครับ ก็คือตรงความหมายเลยครับ วันที่ สี่ มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อสองปีที่แล้ว เราออกมาจากที่นั่น ได้เจอพี่ๆสื่อครั้งแรก และได้บอกถึงความจริงใจของเราว่า จะกลับเนื้อกลับตัวเป็นคนดีในวันนั้น เป็นคนที่คนภายนอกและคนส่วนใหญ่ได้เห็นว่า เรากลับมา